พวกเราเต็มที่กันแล้วก็คือเต็มที่กันแล้วจริงๆค่ะเพราะว่าตัวหนูเองอะต่อให้ขาจะไม่ไหวก็แบบ มองหน้าเพื่อนอย่างเงี้ยคือแบบฮึบอะคือทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจกันอย่างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะบอกว่าพวกเราเต็มที่แล้วจริงๆแต่ว่า ก็มีแอบเสียดายนะมันเหมือนแบบเราเปิดหัวมาดีอะเราเปิดเซตแรกได้เนาะแล้วก็ เราก็คิดไว้เลยว่าแบบ สู้วะเอาวะแบบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยสภาพร่างกายด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรา อาจจะแผ่วลงมาบ้างมันก็เลยทำให้รู้สึกเสียดายมากกว่าเสียใจค่ะ
ก็เหมือนบิมเลยค่ะ ก็วันนี้พวกเราก็สู้กันมาเต็มที่แล้วก็พวกเราคือแบบ ซ้อมกันมาแบบทุกคนตั้งใจมากวันนี้คือแบบวันนี้ทุกคนใส่เต็มร้อยจริงๆ คือถึงผลจะแพ้ชนะแต่หนูรู้สึกว่าทุกคนในทีมช่วยกันเล่นได้เต็มที่แล้วค่ะ
มาที่กัปตัน
<laughs> ค่ะ ว่าไงคะ
เป็นไงคะกับเกมที่เพิ่งจบลงไป
ก็อย่างที่น้องๆพูดนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ถึงแม้ผลชนะจะออกมาว่า ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ไปในรอบ4ทีมอย่างเงี้ย แต่หนูมีความรู้สึกว่าทุกคนนะเต็ม performance แล้วเขาก็มาดีจริงๆ วันนี้เขาก็มาดี เราก็ดี แต่เขาดีกว่า เขาก็คือผู้ชนะไป
ในฐานะกัปตันภาพรวมของ VNL ปีนี้ประทับใจเรา
อุ้ยอุ้ยไม่ไหวเลย ปังมาก คือมันบ่งบอกให้ถึงว่า 2 ปีหนูพูดตลอดเลยว่า 2 ปีที่ไม่ได้ออกมาเนี่ย แล้วเราออกมาเนี่ย เราทำทุกอย่างที่เราซ้อมมาทั้งหมดได้ดีแล้วประสบความสำเร็จ เราเตรียมแผนมาทุกครั้งเนี่ย ออกมาได้แบบ มันว้าวขนาดหนูเล่นเองอ่ะ หนูยังว้าวเลย เฮ้ยได้ยังไง เฮ้ยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็อย่างที่ภาพที่ออกไปโชว์ออกไป ทุกคนก็มีความสุขไปด้วย เพราะว่าพวกเรามาพร้อมความสุขจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ